ทันทุก
ความลับนะเนี่ย รู้กันหมดละ เจนเย่ชนะค่ะแท็กนี้ต้องมีแล้ว
แมงกะพรุนหัวกระสุนอะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการทันทุกด้อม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 อยู่กับทานดาราเดลี่เช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะ ขออนุญาตบอกก่อนเลยจ้าทุกคนจ๋าเห็นรัศมีทันในวันนี้นะคะ ความสวยอาจจะ drop ลงไปมากๆ เพราะว่าเราอยู่กับ 4 สาวสวยค่ะ จากซีรีส์ค่ะ รับรักออกแบบ Love Design เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องก้าวน้องเจนเย่น้องเฟนและน้องปาล์มค่ะ อันดับแรกเราขออนุญาตให้น้องๆ แนะนำตัวเองและก็ character หน่อยจ้า
ค่ะก็ก้าวรับบทเป็นออกแบบนะคะในรับรักออกแบบซีรีส์นะคะก็เป็นCEO สาวนะคะเป็นเจ้าของบริษัทสถาปนิกนะคะแล้วก็เป็นคนที่มั่นใจเป็นคนตั้งใจในการทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบสูง
เจนเย่ค่ะรับบทเป็นลินค่ะ ก็เป็นเด็ก อัจฉริยะเป็นคนเก่ง คนมั่น
สุดยอด IQ
เป็นคนปากแซ่บค่ะ
ค่ะปาล์มนะคะรับบทเตอร์ติกค่ะ เป็นเลขาของคุณออกแบบค่ะ ประจำจินตาอาร์คิเทค ก็เป็นคน มองโลกในแง่บวก positive มากๆ จุนๆมากๆค่ะ
ค่ะเฟนค่ะรับบทเป็นวีค่ะวีก็ทำงานอยู่ที่บริษัท MySpace ค่ะเป็นบริษัทของพี่ไมค์ก็รับบทโดยพี่แยมนั่นเองนะคะ วีก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับการทำงานแล้วก็จริงจังกับ ชีวิตทั้งส่วนตัวแล้วก็การงานกับเรื่องความรักด้วยค่ะ
เรื่องนี้เวิร์กช็อปกันแบบหนักหน่วงไหมเพราะว่าพวกเราดูท่าจะแบบไม่ใช่สาวแบบว่าเป็นสถาปนิกเลยอะ
หนูก็เหมือนอยู่ป่ะสถาปนิกไม่เหมือนตรงไหน
ฝึกติวนะ
เออมียากไหมคะตอนเวิร์กช็อปหรือว่าแบบอุ๊ยฉันจะทำได้ไหมนะ
ก็ไม่ยากนะเพราะว่าก็ว่าแบบก็ถ้าเราไปนั่งตั้งใจทำจริงๆอะค่ะยังไงก็ทำได้อยู่แล้วเพราะว่าก็ว่าจริงๆทุกคนก็แบบ ตั้งใจแหละเวลาแบบไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็อยู่กับทีมเนาะของสถาปนิกเนาะ A49 คือแบบใช้เวลากันหลายวันเลยแล้วก็มีการนั่งฟังนั่งฟังเขาประชุมแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็แยกไปแต่ละหน้าที่ด้วยเพราะว่าอย่างน้องเจนเนี่ยก็คือจะไปทางแบบพี่สถาปนิกที่แบบเก่งมากๆเชี่ยวชาญเรื่องการทำโปรแกรมอะไรเงี้ยอย่างของก้าวก็จะไปประกบกับรุ่นพี่ senior ค่ะที่แบบเขาต้องคอยเคาะว่าโปรเจกต์นี้เป็นยังไงแล้วก็ scenario ต้องทำแบบไหนเพื่อจะส่งงานประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ละคนก็จะแยก part แยกแผนกกันไปเลยอะค่ะใช่
ของปาล์มปาล์มจะไปเน้นตรงเลขามากกว่าของสถาปนิกค่ะ ก็คือตอนที่ไปนั่งฟังพี่เขาแบบไปนั่งฟังพี่เขาแนะนำเขาก็คือแบบยุ่งมากมีคนมานู่นคนขอไฟล์นู่นขอไฟล์นี่เอาไปให้บอสก็คือแบบยุ่งมากจริงๆค่ะ ก็นั่งฟังว่าโอ้ก็ยากก็ยากมากๆก็แบบ เหมือนต้องเชื่อมทุกอย่างในหัวไปหมดเลยอะค่ะ
ที่ไป A49 ก็จะมีพี่ที่เป็นสถาปนิกเลยเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะช่วยเรื่องแบบ เวลาเขาไปขายลูกค้า เขาไปขายยังไง เขาไปส่งงานลูกค้าแบบไหนอะไรประมาณนั้นมากกว่าค่ะ เรื่องโปรแกรมน่าจะลินเยอะกว่าค่ะ
คุณลินคะ คุณก็ดูเชี่ยวชาญนะในนั้นน่ะ
ได้แค่ท่าเหรอคะ
คุณดูเก่งนะ
หนูกดโมเวอร์ ถ้าได้ก็โอเคค่ะ ต้องกดให้ถูกก็พออย่างน้อยเราแบบต้องให้เกียรติอาชีพเขาเราจะไปกดมั่วไม่ได้แล้วอ๋อนี่นู่นนี่นั่นนั่น
สวยเชียว
เออ
on air ไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ feedback ก็ดีมากเลยเนาะเราก็
ก็เกินคาดเหมือนกัน
ดีใจมากเลยค่ะ พวกเราก็ตามดูตามเทรนด์ใน X ตลอด แล้วก็มีทั้งในคอมเมนต์ใน YouTube หรือว่ากระทั่งในIG เองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าแบบดีมาก เพราะว่าปกติเราจะเห็นว่ามันจะมีพร่องสักด้านหนึ่งเวลาไม่ว่าแบบจะเป็น BL หรือ GL อย่างเงี้ยมันจะต้องมี part ที่แบบพร่องหน่อยแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าไม่ยังไม่เห็นละกันยังไม่เห็นคอมเมนต์ negative ค่ะแล้วก็พวกเราก็ดีใจแทนทีมงานแล้วก็ทุกๆทีมทุกๆฝ่ายทุกๆคนเลยค่ะ
เนาะน้องเจนเย่ล่ะคะมาเล่นกับพี่ก้าวเป็น FC เขานี่ ยังไง
รู้ได้ไงเนี่ย คือความลับเลยเนี่ย รู้กันหมดละ บอกแล้ว เจนเย่ชนะค่ะแท็กนี้ต้องมีแล้ว
เออ
ก็ดีใจเราได้ทำงานกับแบบตำนาน
ตำนาน
ด้วยความที่เราก็เป็นสาวๆเนาะอยู่ด้วยกันในกองมันแบบมันจุ๊บจิ๊บวุ่นวายหรือว่ามันยังไงบ้างไหมคะ
intro กันมากเลย
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
อันนี้
คือสองคนนี้หลักๆคือ introvert มากๆ แล้วก็ด้วยความที่
Save energy
ใช่ทุกคนจะเป็นแบบ save energy ดื้อๆ คิดว่าเป็นแก๊งผู้ชายมากกว่าค่ะ
แกงนั้นเขาจะป่วนใช่ไหม
สุดๆ extrovert มากเลยค่ะไม่มีช่องว่างเลย
โอ้ ไม่มี
พวกเราสาวๆก็นั่ง
เขามีเคมีของความเป็นที่เรียกว่าหมาเด็กกับพี่คนสวย
ไม่หนูจะเป็นแมวเด็ก
เอ้ยหนูจะเป็นแมวเด็ก
หนูไม่เป็นหมา หนูเลือกเป็นแมว
เออเออ
เอาเป็นทรงแบบน่าจะชอบข่วนอะ มันจะมีน้องแมวที่แบบหยิ่งๆใช่ไหมหนูว่าน่าจะเป็นตัวนั้น แต่ถ้าแบบเราล็อกเป้าตัวไหนปุ๊บเราจะแง้มชอบไปแกล้งชอบข่วน
พี่สาวคนสวยนะคะ เราเป็นแบบสไตล์ไหนจ๊ะ
ค่ะ
เป็นแนวแบบเอ้ยเซ็กซี่ เป็นแนวขี้เล่น
ค่ะ
หรือว่าเป็นแนวแบบดื้อๆซนๆ หรือว่าฉันก็เป็น introvert เหมือนปกติ
เป็นแนวขี้วีนค่ะในเรื่องอะ
นะ
เออในใช่ในเรื่องก็จะแบบขี้วีนแต่ว่าก็บ่นนะบ่น
อืม
แต่ก็ทำ
แต่ว่า ทำแล้วก็ตามใจเขา
เออเออ
อุ้ยแต่พี่ก้าวก็ติดเซ็กซี่อยู่นะชุดนี่เปิดไหล่เปิดหลัง
ฮะหรอ อ๋อมีบ้างมีบ้างน้อยมากเอาดีๆน้อยมากในเรื่องอะ
น้องๆทั้งสองคนล่ะคะถ้าเราเป็นแมวเราเป็นแมวแบบสไตล์ไหน
นี่เลยแมว
จริงเหรอต้องถามคนนี้ดีกว่า
อ้อนไหมจ๊ะ
บางมุมค่ะ มีที่ชอบแบบว่ากอดซบนู่นนี่นั่น
จริงเหรอทำเหรอ
ถาม
ไม่รู้ตัว
อะโต
เขาคู่กันจริงๆเนาะ
ไม่รู้ตัว
เดี๋ยวนะอันนี้คือเขาคุยกันเองไม่มีเราอยู่ใน
ใช่ไม่มีเรา
ไม่มี
นี้
ไม่มี
เราอยู่ใน
ตรงนี้
เรา
นี้ละ
เลย
ค่ะทุกคนค่ะเอออะ ด้วยความที่เรื่องนี้อย่างที่บอกไปเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปนิกก็จะมีในเรื่องของการออกแบบ เพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะเห็นฝีไม้ลายมือของน้องๆนะคะ
วาดรูป
หา
ในการวาดรูป
ตายละ
เดี๋ยวดูเจนเย่เลย
ให้ทุกคนวาดภาพบ้าน ในฝันของตัวเอง
แข่งเวลาหรือเปล่า
หน้าตาเป็นยังไง อันนี้ไม่แข่ง
บ้านในหัวมีอย่างเดียว
ต้องแข่งหน่อยสิเวลาหนูเสร็จได้เลยอ่ะ
แข่งเวลาทุกคนค่ะน้องอยากได้เวลา
อันนี้เราวาดแล้วเนี่ย
อุ้ย
5 วิก็เสร็จแล้วค่ะ
เฮ้ย
เลยเหรอแล้วนึงมีเด็กเนี่ยมาแล้ว
10 วิเดี๋ยวพี่นับให้ พร้อมนะอ่ะ10 0หมดเวลาจ้า พี่ใหญ่ของเรา นี่ค่ะ
มีบ้านค่ะแล้วก็ มีน้องหมาเพราะว่าเรารักสัตว์นี่มีสวนอยู่ข้างๆบ้านชอบไงชอบแบบว่าให้มันมีแสงสว่างเราไม่ชอบแบบว่า อากาศที่มันทึบมึนทะมัว
บ้านของน้องเจนเย่ล่ะคะ
เน้น เน้นยิ่งใหญ่ไว้ก่อนค่ะเราต้องมีมง
จ้ะ
หนูอยากได้มงมาก
น่ารักนะ
ฉันทำอะไรก็น่ารักหมดเลยดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่จุ่มเท้าไงต้องมีทุกบ้าน
อ๋อที่ล้างเท้า
ที่ล้างเท้าแล้วหมอ
ล้างเท้า
และข้างๆคือ
นี่ก็คือต้นไม้สองต้นพอไม่เยอะ
ของหนูก็
สดใส
โอ้ยดูตั้งใจวาดนะ
ดูเป็นตัวติดนะ
พวกพี่ดูแบบ
สุดๆเลย
บ้านในฝันเราฝันอยู่ก็ต้องลอยเลยลอยบนอากาศเลย
ลอยบนอากาศอยู่บนก้อนเมฆเลย
ใช่นี่มีสายรุ้งด้วยนะ
ใส่ลุงมีกี่สี
อันนี้มีสี่สี
สี
<laughs> เจ็ดสีไม่พออันสี่สีแล้วกัน
จ้า
ค่ะแล้วก็มีนี่พระอาทิตย์เพราะว่าเราขาดพระอาทิตย์ไม่ได้
เออ
มีดาวด้วยแต่อยู่คนละฝั่งอันนี้ฝั่ง แบบฝั่ง day นี่ฝั่ง night แผลละตอนนี้
อันนี้คือบ้านในอุดมคติในตอนเด็กบ้าน My Space อะ <laughs> คือแบบมีต้นไม้แค่ต้นเดียวนกไม่มีอะไรค่ะมีเท่านี้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเกมต่อไปค่ะพี่จะให้น้องๆจับคู่กัน แล้วก็วาดภาพตามที่พี่บอกแต่ถ้าสมมติว่าอุ๊ยทายแล้วไม่ได้พี่มีตัวช่วย ปล่อยยิงฉุบก่อนว่าใครจะเริ่มก่อน
ชนะเอาก่อนยางียาวปากกระเป๋าจุบ หนูเอง
อ๋อหนูเริ่มก่อนโอเคค่ะเป็นน้องปาล์มกับน้องเฟรนเริ่มก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะ อุ้ยแต่หนูชอบตัวนี้นะ
หนูชอบตัวนี้ด้วยหรอโอเคนะพี่ให้หนูวาด10 วิ มันคือภาพนี้นะทุกคน โอเค เริ่ม
ตัวอะไรนี่
เต่า
มันเป็น mammals ที่วางไข่ ทั้งหมดทั้งน้ำ
มัน ไข่ด้วย
ตัวเล็ก
หน้า
ๆ ไม่
อันนี้อะไรเนี่ย
หาง อันนี้ตายไม่ใช่
นางเงือก
มันคือ
ขอตัวช่วยไหมขอตัวช่วยไหมขอตัวช่วยไหม
เอาตัวช่วยค่ะตัวช่วยค่ะ
มันมี3พยางค์จ้ะ
เขาแพ้แล้วล่ะให้เขาแพ้เหอะ
อันนี้รู้ไหม
แล้วตัวอะไรอ่ะ
แควกแควก
เป็ดไง
มีชื่อแควก
เฮ้ยใช่ใช่
ไปเอาไปคำที่สาม
พยางค์สุดท้าย มี3พยางค์อันนี้
เป็ดอยู่คำไหน
สาม
เป็ดอยู่สาม
เป็ด
อะไรอ่ะ ปาก
แต่
เอ้ยมี
ปากเป็ดตุนปากเป็ด
เฮ้ยรู้จักได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้ถือว่าหัก 0.5 คะแนนนะเด็กๆ
จะได้เล่น
โอเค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 
โอเคนะโอเคค่ะ
คือหนูอยากเล่น
1 2 3
อะไรปลาอะไรอ่ะปลาไหม
ซักเกอร์
คือต้นด้วยปลา
นี่อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ปลาดุก
ว้า
เก่งพี่ก้าวห้ามมองนะ
ไม่มองเสร็จแล้วบอกนะ
1 2 3
เฮ้ยโอเค
คือตอนนี้นะทุกคน1 2 3จับเวลาครับ
เป็นหนูหนูกอดอะ
เตา
อะไร
น่ารักอยู่น่ารักอยู่ตัวเนี้ย
ปลากิมไข่เตา
no no no
ไปขนาดนั้นเลย
หน้าอย่างนี้เลยหน้าอย่างนี้เลย
เจนเย่ เจนเย่ใส่หมวกกันน็อก เฮ้ยอะไรอ่ะ
จริง
แต่ถ้าขอตัวช่วยพี่ขออนุญาตให้พี่ก้าวค่ะมองไปที่กล้องก่อนแล้วส่ง
ค่ะ
mini heart ให้แฟนๆก่อน1กลุ่ม1 2 3
สล็อต
ไม่เหมือนตรงไหนปากกามาวง ไม่ได้ทำอ่ะ
ไม่ขอโทษค่ะ
เหมือนตรงไหน
ไม่เหมือนตรงไหน ได้ 0.5 คะแนน พร้อมนะจ๊ะ1 2 3
โอ้ยยากอ่ะ
อยากมาอ่ะให้ดูก่อน เอ้ยได้อยู่
กุ้งล็อบสเตอร์
เก่งมากรู้ได้ไง รู้ได้ไง
มันเหมือนอ่ะ
เก่งเก่ง
นี่แหละ
เป็นภาพนี้จ้า
ง่ายง่ายแล้วเหรอคะ
ง่ายแล้ว ทุกคนกดหนึ่งมาถ้าจะให้เวลาน้องอีกขอโอกาสอีกนิดนึงเนาะ
มันคือสัตว์เหรอสัตว์เหรอคะ
มันเคยโด่งดังอยู่ช่วงหนึ่ง เป็นไวรัลเลย มีเพลงด้วย
ตัวช่วยไหมตัวช่วยไหมนี้ถ้าได้คือได้
มันชอบโดนน้ำด้วย
หมดเวลาแล้ว
เลย
นาคนาควะ
ไม่ใช่
ออเดอร์
ตัวแน่นๆ ตัวแน่นๆ
ตัวช่วยพี่เฟรมไปยืนเต้น หนึ่งสองสาม
หมูเด้ง
โอ้คือหมูเด้งนะคะทุกคนค่ะ อ่ะอีกหนึ่งภาพใครจะวาดจ๊ะ
ให้แก้มือให้แก้มือให้แก้มือดี
โอเคโอเค
แก้มือแก้มือนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
กว่า
หูปลาวันนี้ยังไงก็ไม่ชนะ ถึงหนูดูภาพหนูก็ไม่ชนะ
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
มังกรไหมเนี่ย
พุดดิ้ง
ขนมเค้ก
มันคือสัตว์เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ไม่รู้จักนะ
Starfish Jellyfish ไงแมงกะพรุนหัวกระสุนอะ ที่เขากินกัน
อ๋อ
พี่ก้าวจะวาดใช่ไหมรอบนี้
น้องบอกว่าอยากลองถ่าย
อยากทายอยากท้าทายความสามารถตัวเองดู
ได้เลยภาพนี้นะจ๊ะ หนึ่งสองสามง่าย
พี่เข้าใจหนูหรือยังคะ
อุ้ยชัดนะ
ที่มันพองๆใช่ปะกลมๆ
เออ
มันพองปะ
ฟังพี่นะ
ใช่ที่มันพองอ่ะ
อึ่งอ่าง ปลาปักเป้า เลิศเลยล่ะ
แกล้งเหมือนเอาน้องก้าวเหมือนนะจร
เก่งิอ่ะเห็นไหม
งอ่ะ
นี่ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
เออเจนนี่เก่งนะเก่งนะ
พร้อมนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคนะจ๊ะ
เฮ้ย
คาปิบาร่า เพราะพี่ก้าววาดเก่งพี่ก้าววาดเก่ง
เก่งอ่ะ
พี่ก้าววาดเก่ง
อะไรถูกวะ
อ่ะไปกันต่ออันเนี้ยเชื่อว่าพี่ก้าวก็ทำได้อีก
โห
2 1 หมดเวลา
เออเออ เราไปกินที่นี่โอซาก้าอะ
มีปูปะ
พี่ช่วยพี่ช่วยปู
อลาสก้า
เออ
อ่ะสุดท้ายสุดท้า เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นหน่อย น้องปามหลับตา เพราะพี่ทันจะอยู่ทางนี้ 1 2 3
ต้องท่านี้เลยนะ
นี่นะ
ทำไมท่านี้ฟาวนะ
ชุดนี้เลยนะ
ได้โปรดว่าลำตัว
อุ๊ยรอแป๊บนึงค่ะหน้ายังไม่เสร็จเลยค่ะตอนนี้
ได้โปรด วาดตัวน้องด้วย
คนเหรอ
น้องน่ารักตรงพุงนี่แหละ
พี่เป็นว่าเป็นคนอีกแล้วอ่ะ
ก็มันเป็นคน อ้าวตัวหนูอะ
มันไม่ใช่คนเพลน
และนี่คือ
ทุกคนอย่าผิดหวังนะ
ปั๊ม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 มานี่ได้ยัง
เฮ้ยเหมือนหนูดูได้เลย
เหมือนเหรอคะ
แป๊บนึงนะ
เหมือนน้องสมัยแรกเริ่ม
เหมือนหมูเด้งเลยอันเนี้ยอันแรกอะแค่เพิ่มตัวเข้ามา
อันนี้บอกก่อนว่ามันควรตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
อันนี้ อาจจะผอมไปนิดนึง
หมี
สมัยน้องเริ่มต้น
เฮ้ยหมี
หมีควายหมีกริซลี่ หมีไอซ์ไอซ์แพนด้า
หมีอะไรเต้นเก่ง
หมีที่กำลังโด่งดัง
หมีเนย
อย่าให้หมีเนยเห็นรูปนี้
มีน้อยใจละ
น้องก็เป็นเกมแบบว่าน่ารักน่ารักกรุบกริบกันไปเราจะมีบทลงโทษไหมยังไงจ๊ะ อ่ะขอบทลงโทษนิดเดียวสรุปใครชนะคู่เป็นคู่พี่ก้าวกับ คู่นี้ชนะอ่ะบทลงโทษเบาๆง่ายมากใส่ชุดเป็นน้องฟักทองหนึ่ง <laughs> และก็น้องโครงกระดูกอีกหนึ่ง
เฮ้ยโคตรเซ็กซี่อ่ะเอาดี
แล้วเป็นคนเลือกนี้ให้น้องเองนะ
โอเค น่ารักมากจะจบแล้วลูกเพราะฉะนั้นค่ะคุณผีสาวสวยค่ะมีหนึ่งประโยคให้คุณพูด เห็นไหมจ๊ะ
ผีรักทุกนาเธอเผลอรักทุกนาที
ฮาโลวีนต้องมีฟักทองแต่ถ้ายังไม่มีคู่ครองต้องทักเรานะ
ให้น้องๆฝากซีรีส์ของเราหน่อยค่ะ
ฝากซีรีส์นะคะรับรักออกแบบนะคะ Love Design Series นะคะก็สามารถดูได้แล้วนะคะวันพฤหัสนะคะ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 หรือว่าจะเป็น Uncut Version ที่ทาง VTV ก็ได้นะคะ
โอเคนะทุกคนค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทั้ง4คนมากน่ารักมากๆจริงๆไงก็ฝากติดตามซีรีส์ของน้องๆไว้ด้วยนะจ๊ะวันนี้เรากี่คนนะ1 2 3 4 5เรา5นางฟ้าค่ะทุกคนค่ะขอลาทุกคนไปก่อนแล้วจะเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทันทุก